สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้เป็นเพียงแค่ในการนำเสนอแนวทางตัวเลขเพื่อในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันศุกร์สีฟ้านะคะสิบหกกันยายนหกห้านะคะของขนมไทยนะคะใบนี้นะคะ บนนะคะให้มาสองตัวบนนะคะ เอ่อให้มาหกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ดนะคะ สองตัวล่าง ก็จะให้เลข เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปดนะคะ ฝันเป็นจริงค่ะ ฝันเป็นจริงสองวันที่สิบหกกันยายนหกห้านะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะก็จะมี สามเก้า เก้าแปด หนึ่งแปด แล้วก็ห้าแปดนะคะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ฝันเป็นจริงนะคะวันที่สิบหกกันยายนหกห้าแล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งนะคะ อีก ฝันเป็นจริงสิบหกกันยายนหกห้ารางวัลที่หนึ่งค่ะ ให้มาสามตัวและสองตัวนะคะ รางวัลที่หนึ่ง ให้มาสามตัวก็จะมีเลข เจ็ดหกสาม กับสี่หกหนึ่งนะคะ สองตัวก็จะมีเลข หกสาม หกสี่ หกหนึ่ง หกเจ็ด แล้วก็หนึ่งสี่นะคะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ฝันเป็นจริงรางวัลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะเอ่อมีของหวยใบชมพูนะคะงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้าสูตรคำนวณใหม่นะคะ ก็จะให้เลขมา เอ่อสองตัวนะคะก็จะมีเลขศูนย์สาม หนึ่งหนึ่ง แปดเก้า ห้าเจ็ด แบ่งปันฟรีไม่คิดเงินนะคะ เราจะถูกหวยและรวยไปด้วยกันนะคะของหวยใบชมพูนะคะ น้องถุงเงินค่ะวันที่สิบหกกันยายนหกห้านะคะให้ล่างอย่างเดียวนะคะ ก็จะน้องถุงเงินก็จะให้เลข ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด แล้วก็หกแปดนะคะของน้องถุงเงินนะคะงวดวันที่สิบหกกันยายนหกห้านะคะ แล้วก็จะมีของ ราชาโชคนะคะ ราชาโชควันที่สิบหกกันยายนหกห้านะคะ วิ่งบนให้เลขห้านะคะเด่นห้านะคะ สองตัวก็สองตัวบนก็จะให้ห้าศูนย์ กับห้าสี่นะคะ วิ่งล่างเจ็ดนะคะเด่นเจ็ดนะคะวิ่งล่างเจ็ดนะคะ สองตัวล่างก็จะให้ เจ็ดหก กับเจ็ดเก้านะคะของราชาโชคนะคะ เลขคนวงในสิบหกกันยายนหกห้านะคะ ล่างกับบนนะคะเลขคนวงในให้ล่างกับบนนะคะชี้เลขเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ดค่ะให้เจ็ดมานะคะ สองตัวก็จะมี เจ็ดห้า กับเจ็ดหกนะคะ ไทยวินะคะสิบหกกันยายนหกห้านะคะ เด่นบนหกรองศูนย์กับหนึ่ง คู่โต๊ดบน ให้หกศูนย์หกหนึ่งหนึ่งศูนย์หกห้า เด่นล่าง เจ็ดรองศูนย์กับเก้านะคะ คู่ล่างให้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ดับเก้านะคะ ของไทยวินะคะสิบหกกันยายนหกห้าค่ะ วันนี้ให้ดับเก้ามานะคะ ของรวยไม่เลิกนะคะ สาม สี่ ห้า หก นะคะ สิบหกกันยายนหกห้าค่ะ สามตัวก็จะมีเลข สี่เจ็ดห้า สี่สี่สาม หกหนึ่งแปด แปดหนึ่งสอง สองสามหนึ่ง แล้วก็สี่เจ็ดห้านะคะ สองตัวก็จะให้เลข หกสาม เจ็ดเจ็ด สี่สาม เจ็ดสาม โชคดีมั่งมีสีสุขขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ และตารางวันศุกร์นะคะ ก็ จะให้สาม เอ่อข้างบนจะให้มาสามตัวนะคะมีหกมีสามมีศูนย์นะคะและตรงกลางก็จะให้เลขเจ็ดนะคะ แถวล่างก็จะให้ มีหนึ่งมีเอ่อมีสี่มีหนึ่งมีแปดนะคะแล้วก็ตัดเล่นสามตัวนะคะ ก็จะมีตัวเลขหกเจ็ดแปด แล้วก็เอ่อ สามสองหนึ่ง ศูนย์สี่สามนะคะ ของรวยไม่เลิกนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องต่ายพารวย channel นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยๆเฮงๆไปด้วยกันนะคะวันนี้นะคะ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ